ใช่ แหลกเนี่ยโอ้
User disconnected from your channel.
<laughs> โอ้ เนี่ยแอะจะมาบุกถึงฐานได้เดี๋ยว
Headshot.
<laughs> หมอหายลื่นแล้วหายลื่นกระตุกอีกแล้วกระตุกอีกแล้ว <laughs> เอ้ยโกงอ่ะ
Chain Slugger.
โอ้ โอ้
Headshot.
หลับเลยทีนี้ ไม่ตื่นเลยทีนี้ เออ เออ
Chain Slugger.
เอาแลกอันนี้โอ้ นี่เอ้ยเอาแหลกอีกแล้วเอาเฮ้ยเริ่มเอา เออ เออเออ เออ เออโอ้โห อะไรเนี่ยโกงโอ้ลุมอ่ะขนาดแหลกยังลุมอ่ะ
Headshot.
เออ เออยังไม่ฆ่าใครเลยโอ้ย ว้าว
Chain Slugger.
โอ้ โอ้ หลักยอดโอ้ <laughs> มันต้องดันใหญ่ๆถึงสโลว์ อะ อยู่
Chain Slugger.
โอเค มันเป็นบางทีพี่ มันเป็นบางทีที่จะแหลก ส่วนใหญ่มันจะแหลก ต้องเล่นดันใน ต้องเล่นดันใหญ่ๆพี่ต้องเล่นดันใหญ่
Helmet protection. Headshot.
<laughs> ไม่แตกอ่ะ โอ้หน้ากากคือ มันจะหายแหลก โอเคโอเค
Chain Slugger.
เรียนกับพี่บีสุดยอดเนี่ย ติดน้องเนี่ยโอ้โหสุดยอด เริ่มไม่แหลกแล้วเริ่มไม่ค่อยแหลกอ้าวแหลกแหลกแหลก มันไม่ค่อยสโลว์มันต้องดันใหญ่ๆ
Chain Slugger.
เฮ้ยอู้อันนี้แหลกแล้ว slow motion ต้องเล่นดันใหญ่ๆอ่ะ